ตำรวจอุบลราชธานีเร่งสืบสวนหาเจ้าของรถยนต์คันหนึ่งนะครับหลังจากพบว่าพลิกคว่ำบนถนนนาไฮกุดข้าวปุ้นที่อำเภอตระการพืชผลครับเบื้องต้นพบยาบ้าในรถ 50,000 เม็ดนะครับและร่องรอยของกระสุนรอบรถครับ ตำรวจภูธรตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีตรวจสอบรถยนต์อเนกประสงค์คันหนึ่งนะครับหลังจากที่พลิกคว่ำ ตกถนนนาไฮกุดข้าวปุ้นที่ตำบลเป้าครับหลังจากได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำและพบห่อวัตถุต้องสงสัยคล้ายๆกับยาเสพติดอยู่ในจุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับพบว่าภายในกระสอบปุ๋ยสีขาวมียาบ้าห่อละ 10,000 เม็ดรวม 50,000 เม็ดจึงยึดเอาไว้เป็นของกลางครับนอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนและลูกกระสุนปืนขนาด.45 ที่ยังไม่ได้ยิงตกอยู่แล้วก็รอยกระสุนปืนที่บริเวณรถอีก3นัดแต่ว่าไม่พบผู้ขับหรือว่ารอยเลือดในรถนะครับ นายณรงค์ชัยบุญสังผู้ใหญ่บ้านนาไฮบอกว่าเมื่อกลางดึกคืนนี้ ได้ยินเสียงคล้ายๆกับเสียงปืนดังหนึ่งนัดครับหลังจากนั้นก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถพลิกคว่ำก็เลยออกไปดูแต่ว่าไม่พบคนเจ็บหรือว่าเจ้าของรถ ทำให้คิดว่าตำรวจอาจจะเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็นำคนในรถไปรักษาแล้วจึงกลับบ้านไปจนเช้าก็ทราบข่าวจากชาวบ้านพบว่ามีห่อคล้ายๆกับยาเสพติดที่อยู่ในรถที่เกิดเหตุครับจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจคาดว่าเป็นความขัดแย้งของขบวนการค้ายาบ้าด้วยกันเองครับพร้อมกับให้เจ้าหน้าที่เร่งหาเบาะแสนำผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีครับ